ภาพยนตร์และซีรีส์เกาหลีดีๆหลายเรื่องที่เราได้ดูในช่วง สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมานั้นมีต้นฉบับมาจากการ์ตูนในเว็บตูนนะครับ คือจะพูดว่าภาพยนตร์เหล่านี้เป็น live action ให้กับการ์ตูนก็ได้ ซึ่งที่เจ๋งก็คือคะแนนรีวิวจากสำนักรีวิวต่างประเทศก็ให้คะแนนรีวิวกับภาพยนตร์หลายเรื่องในทิศทางที่ดีเกือบหมด เช่นรักนี้เกินห้ามใจ Nevertheless ที่ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี เจ็ดจุดสอง เต็ม สิบ คะแนนจาก Rotten Tomato แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือ Sweet Home ที่ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี เจ็ดจุดสี่ เต็ม สิบ และคะแนนจาก Rotten Tomato แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ คะแนนรีวิวและกระแสตอบรับที่ดีก็เป็นการสะท้อนคุณภาพของเรื่องราวที่มาจากการ์ตูนที่จะต้องสนุก น่าติดตาม และหลายๆเรื่องก็นำเสนอความแปลกใหม่ให้กับผู้อ่าน โดยล่าสุดทางเว็บตูนก็มีการ์ตูนอีกหนึ่งเรื่องที่ถูกเอาไปทำเป็น live action แล้วผมก็เชื่อว่าการ์ตูนเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นอีกเรื่องที่สร้างกระแสในสังคมคนชอบดูหนังและก็ชอบอ่านการ์ตูนแน่ๆ เพราะเรากำลังกลับไปสู่สถานการณ์การระบาดของซอมบี้อีกครั้ง และนี่ก็คือวิดีโอตัวอย่างสั้นๆที่ทางเว็บตูนทำขึ้นมาเพื่อ preview ให้กับคุณผู้อ่านทุกคนครับ การ์ตูนเรื่องนี้มีชื่อว่ามัธยมซอมบี้ All of Us Are Dead ซึ่งเนื้อหาต่อไปนี้จะมีการพูดถึงเนื้อเรื่องบางส่วนจาก สิบสี่ ตอนแรกจากในการ์ตูนนะครับ ฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมที่คิดว่าจะอ่านด้วยตัวเองอยู่แล้วก็แวะเข้าไปที่เว็บตูนได้เลย ผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ใน description นะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมอยากฟังผมสรุปประเด็นเนื้อเรื่องก่อนก็เรียนเชิญนะครับ แต่ต้องย้ำอีกทีว่าเนื้อหาตรงนี้มีสปอยนะ ประเด็นแรกก็คือสถานที่ของเรื่องจะมีจุดตั้งต้นที่โรงเรียนม.ปลายไฮโยซัน ที่ซึ่งเป็นบ่อเกิดของความผิดปกติในช่วงต้นเรื่องไฮโยซันก็เหมือนโรงเรียนทั่วไปครับ นักเรียนแบ่งเป็นห้องเป็นชั้นเรียน แล้วก็ประกอบไปด้วยอาจารย์จากสาขาวิชาต่างๆ ทว่ามันก็มีปมอันนึงที่ตัวละครมักจะบ่นเกี่ยวกับโรงเรียนนี้บ่อยๆ ก็คือบันไดทางขึ้นโรงเรียนที่ชันกว่าโรงเรียนทั่วๆไปครับ ลักษณะโครงสร้างอันนี้อาจจะถูกเอามาใช้ในเหตุการณ์สำคัญในช่วงหลังก็เป็นไปได้ ทีนี้ตัวละครสำคัญของเรื่องจะประกอบด้วยคนแรกอนโจ นักเรียนประจำชั้นปีสองห้องห้า เธอเป็นตัวเอกของเรื่องครับอนโจนั้นเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ มีน้ำใจ เด็กสาวยังแสดงออกถึงความเสียสละและความกล้าหาญออกมาเมื่อครูต้องการคนช่วยเหลือ ทว่าในขณะเดียวกันอนโจก็ไม่ได้หวานใสนะครับ แต่ว่าเธอก็มี character ที่สู้คนอีกด้วย คนที่สองครูลีหรือว่าชื่อเต็มๆของเขาก็คือลีบยองชัน ก็เป็นครูสอนวิทยาศาสตร์ที่เชี่ยวชาญวิชาเคมี และถ้าดูจากเบื้องหลังของเขาชีววิทยาก็น่าจะเชี่ยวไม่แพ้เคมีแน่ๆครับ ครูลีคือตัวละครที่เป็นปมของเรื่องราวทั้งหมด โดยเราจะเห็นข้อมูลชวนตะหงิดใจหลายๆอย่างนะครับ เช่น กลิ่นตัวที่เหม็นเหมือนกลิ่นสาบของสัตว์ การขาดสอนไปเรียนหนึ่งจากเหตุการณ์บางอย่างเกี่ยวกับครอบครัวของครู ซึ่งลือกันว่าลูกเมียของครูลีนั้นได้หายตัวไป มีเบาะแสพบคนเห็นว่าครูขนกระเป๋าใบใหญ่ที่มีคราบเลือดออกไปนอกบ้าน กระทั่งก็มีบางคนก็นินทากันนะครับว่าครูเป็นพวกกินเนื้อคนกันเลยทีเดียว ลีบยองชันยังมีส่วนพัวพันกับคดีความที่เพื่อนของตนเองฆ่าตัวตาย และที่สำคัญที่สุดก็คือครูลีน่าจะเป็นคนที่รู้เรื่องการระบาดของซอมบี้มากที่สุดอีกด้วย ตัวละครคนที่สามฮยอนจู นักเรียนหญิงที่หายตัวไปกว่า สอง วันครับ เพราะว่าถูกครูลีกักขังเอาไว้ในห้องชมรม เมื่อหนีรอดมาได้เธอก็เล่าให้ฟังว่า เมื่อ สอง วันก่อนเธอกำลังเขียนรายงานอยู่ในห้องชมรมวิทยาศาสตร์ พอคิดงานไม่ออกฮยอนจูก็เลยอยากจะสูบบุหรี่ขึ้นมา แต่ว่าเธอไม่ได้พกไฟแช็กมาด้วยฮยอนจูก็เลยใช้ทักษะ lockpicking สะเดาะกุญแจห้องทำงานของครูลีเข้าไปครับ ทว่าสิ่งที่เธอเจอด้านในกลับเป็นกรงหนูแฮมสเตอร์ที่ไล่กัดกันเอง ด้วยความเมตตาเด็กสาวจึงเปิดกรงเพื่อพยายามแยกหนูพวกนั้นออกจากกัน แต่มันก็ทำให้เธอโดนหนูกัด ในตอนนั้นเองที่ครูลีกลับมาที่ห้อง เขาว่ากล่าวตักเตือนและกำลังจะปล่อยฮยอนจูกลับไป แต่ว่าพอเด็กสาวบอกว่าเธอโดนหนูกัด ฮยอนจูก็ถูกครูมัดมือและก็ขังเอาไว้ในห้องทำงานทันที เธอถูกปล่อยให้อดข้าวอดน้ำแล้วก็ถูกเจาะเลือดไปตรวจถึงสี่ครั้ง กระทั่งเด็กสาวก็หนีออกมาได้สำเร็จฮยอนจูที่รอดมาได้นั้นมีอาการหวาดกลัวพร้อมกับมีไข้สูง จากนั้นเธอก็เริ่มควบคุมตัวเองไม่ได้นะครับ ซึ่งในช่วงที่ถูกนำส่งโรงพยาบาล เธอน่าจะกลายสภาพเป็นซอมบี้อย่างเต็มตัว แล้วก็คงเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดการระบาดที่ลุกลาม นอกจากนั้นการที่ผู้แต่งเลือกให้หนูเป็นสัตว์ที่แพร่กระจายเชื้อซอมบี้มาสู่คนก็เป็นเหมือน Easter egg ไปยัง Resident Evil ด้วยครับ เพราะว่าทีไวรัสก็ได้หนูในท่อระบายน้ำนี่แหละครับเป็นพาหะเชื้อโรคที่นำเชื้อเข้ามายังเมืองแรคคูนในเวลาต่อมานั่นเอง ตัวละครสำคัญคนที่สี่ปาร์คซอนฮวาหรือว่าครูปาร์ค เธอเป็นครูภาษาอังกฤษที่เข้ามาสอนในชั่วโมงต่อจากครูลีครับ ซึ่งหลังจากสอนไปได้ครึ่งชั่วโมงก็มีแขกมาเยือน ใช่แล้วล่ะครับ เธอคนนั้นก็คือฮยอนจูที่เพิ่งหนีมาได้ ครูปาร์คนั้นจัดเป็นตัวละครหญิงแกร่งที่ควบคุมสติได้ดี เธอเก่งเรื่องการแก้สถานการณ์เฉพาะหน้านะครับ เช่นตอนที่พาฮยอนจูไปห้องพยาบาล เธอก็ใช้วิธีให้นักเรียนเข็นไวท์บอร์ดมาบังเอาไว้ แต่ยังเป็นคนสั่งให้นักเรียนคนหนึ่งคอยจับตาดูครูลีเอาไว้ด้วย เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่แบกสถานการณ์ในช่วงแรกของเรื่องเอาไว้เลยก็ว่าได้ครูปาร์คยังเป็นคนที่ครูลีไว้ใจบอกความลับบางอย่างให้เธอได้รู้ ฉะนั้นเธอน่าจะเป็นตัวละครที่เป็นตัวแปรสำคัญให้กับเรื่องราวหลังจากนี้แน่ๆไม่มากก็น้อย Easter egg เกี่ยวกับครูปาร์คอาจจะเป็นบทเรียนที่เธอสอนครับ ประโยคภาษาอังกฤษที่ใช้สอนนั้นอ้างถึงเมืองบาร์เซโลนา เมืองหลักของแคว้นกาตาลุญญาประเทศสเปน ซึ่งสเปนก็เป็นประเทศที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของ Spanish Flu ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด อีกทั้ง Spanish Flu ยังถูกใช้เป็น background story ให้กับ Resident Evil Village อีกด้วย ตัวละครสำคัญคนที่ห้าลีซัก เธอคือนักเรียนหญิงอีกคนที่ช่วยพาฮยอนจูไปห้องพยาบาล ลีซักเป็นคนที่เสียสละแล้วก็อยากดูแลเพื่อนนะครับ ทว่าเธอก็ถูกฮยอนจูกัดในช่วงที่เธอดูแลเพื่อนที่กำลังป่วย เอาละครับ และตัวละครสมทบอื่นๆที่ยังไม่ได้มีบทเยอะในตอนนี้นะครับ ก็ได้แก่ครูห้องพยาบาลที่โดยสารไปกับรถ ambulance ครูใหญ่ที่เป็นทุกอย่างให้กับโรงเรียนนี้นะครับ ตั้งแต่งานกวาดขยะไปจนถึงการเป็นเสาหลักให้กับคุณครูและก็นักเรียนทุกคน และก็นักสืบทรงแจอีกที่เข้ามาทำคดีกักขังหน่วงเหนี่ยว รวมไปถึงเบาะแสเบื้องหลังบางอย่างของครูลีครับ ฉะนั้นเล่ามาถึงตรงนี้ก็ต้องบอกว่าหลังจากที่ได้อ่านเนื้อเรื่องของมัธยมซอมบี้ไป สิบสี่ ตอน ผมว่าสิ่งที่เป็นจุดเด่นของการ์ตูนเรื่องนี้เลยก็คือจังหวะการเล่าเรื่อง การลำดับภาพที่ทำได้ดี อ่านง่าย โดยเฉพาะวิธีวางภาพวางช่องสำหรับอ่านที่เว็บตูนดีไซน์ให้เราเลื่อนขึ้นลงแค่อย่างเดียว ก็ทำให้ผู้อ่านได้ feeling เหมือนดูหนังในแง่ของเนื้อเรื่องแม้จะไม่ได้ใหม่แต่ก็ยังมีแง่มุมมีปมให้เราอยากรู้ต่อนะครับว่าตัวเนื้อเรื่องจะเฉลยที่มาของการระบาดยังไง โดยเฉพาะกลไกที่เป็น character เฉพาะตัวของซอมบี้ในเรื่องนี้ ความลับของครูลีและก็ปลายทางของตัวละครในเรื่องจะจบแบบไหน ต้องบอกว่า All of Us Are Dead นั้นแต่งจบแล้วนะครับ ถ้าคุณผู้ชมฟังที่ผมสรุปแล้วชอบอยากรู้เนื้อเรื่องต่อ ก็แวะเข้าไปอ่านในเว็บตูนได้เลย โดยทางเว็บตูนก็มีโค้ดเหรียญฟรีมาแจกให้คุณผู้ชมที่ติดตาม The Moof ตามนี้เลยนะ คุณผู้ชมสามารถเอาโค้ดไปกรอกตามลิงก์ที่แปะเอาไว้ให้ใน description นะครับทีนี้นอกจาก All of Us Are Dead แล้วการ์ตูนเรื่องอื่นก็มีให้เลือกอ่านได้ครบทุกแนวเลยนะครับ เช่น Sweet Home เรื่องราวของเด็กหนุ่มที่มีชีวิตโดดเดี่ยว จู่ๆเขาต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่คนในอพาร์ตเมนต์กลายร่างเป็นสัตว์ประหลาด ในขณะที่เมืองที่ห้อมล้อมเอาไว้ก็ล่มสลายอย่างรวดเร็ว เพราะว่ามนุษย์ได้กลายสภาพเป็นอสุรกายที่ดุร้าย Sweet Home จึงเป็นการ์ตูนแนวดราม่าที่ผสมผสานความสยองขวัญกับการเอาตัวรอดของคนที่ติดอยู่ในอพาร์ตเมนต์แห่งนั้น Taxi Driver คนขับแท็กซี่ธรรมดาที่ไม่ธรรมดา เพราะนอกจากจะไปส่งผู้โดยสารแล้ว ทีมงานแท็กซี่สายรุ้งยังมีบริการเป็นตัวแทนแก้แค้นให้ด้วยครับ ภาพรวมของ Taxi Driver จึงให้ feeling เหมือนเราได้อ่านการ์ตูนฮีโร่ที่คอยช่วยเหลือลูกค้าทว่าต้องดอกจันไว้นิดนึงนะครับว่าการ์ตูนเรื่องนี้มีเนื้อหาที่เข้มข้น ในขณะเดียวกันก็มีประเด็นเรื่องความรุนแรงกับเรื่องเพศด้วยนะ หรือว่าจะเป็นการ์ตูนแนวโรแมนต์ที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับ เช่น Our Beloved Summer เรื่องราวของคู่รักที่เลิกรากันถึงขั้นที่ว่าไม่อยากจะพบเจอกันอีก แต่ว่าเมื่อครั้งที่ยังคบหากันอยู่ ทั้งสองเคยทำสารคดีเกี่ยวกับชีวิตและมุมมองของนักเรียนที่เป็นที่หนึ่งและก็ที่โหล่ของห้อง กระทั่งเวลาได้ผ่านไป สิบ ปีนะครับ สารคดีเรื่องนี้ได้รับความนิยมขึ้นมา ส่งผลทำให้ทั้งคู่ต้องกลับมาถ่ายทำสารคดีภาคต่อ แม้พวกเขาจะเลิกกันไปแล้วก็ตาม Nevertheless กับเรื่องราวของหญิงสาวชายหนุ่มที่มีมุมมองความรักกันคนละแบบ กระทั่งทั้งสองได้มาเจอกันจนความสัมพันธ์ของทั้งคู่เกิดเป็นวลียอดฮิตในชั่วข้ามคืนกับข้อความ ไปดูผีเสื้อบ้านเราไหม อุ๊ย จะไปจริงเหรอ <laughs> แหมขนาดบรรยายให้คุณผู้ชมได้ฟังก็ใจหวิวๆขึ้นมาแล้วครับ เอาละนั่นแหละเว็บตูนเขาก็มีการ์ตูนให้คุณผู้อ่านได้เลือกติดตามมากมายครบทุกแนวคุณผู้ชมที่ชอบอ่านการ์ตูนก็แวะเข้าไปดูกันได้นะครับ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดในวิดีโอนี้แล้วนะ ก่อนจากกันไปก็ฝากโค้ดเหรียญฟรีกับลิงก์ใน description ที่ The Moof เอามาแจกคุณผู้ชมนะครับ วิดีโอนี้ผมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ